เก็บผักไซพี่น้อง ต้นซาก็งามงาม มื้อนี้เลย ใส่จักหยอดหนึ่งบ่ สิมานำเสนอ เมนูอบกบปีกายนี้ได้นี่ กบใหญ่ กบเฒ่าไหม กบปี อันนี้เขาเอิ้นว่ากบปีนะครับ นี่ไข่มันออกมาวางไข่ฝนตกใหม่ กบปี ซื้อมาโลนึง กับแกงใส่บวบพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆ นี่เบิ่งเลย กบงามงาม สิแกงใส่บวบใส่ผักขะแยงแซ่บๆ เบิ่ง สุดยอดเลย เมนูแกงกบ เบิ่งไปครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอชม นี่ เนี่ย อันดับแรกพริกลงไปเลย อันดับสอง อันดับสอง ข้าวเบือลงไป เฮาบ่ต้องใส่หลายก็ได้ อ้าว แกงอ่อมนะครับเนี่ย ไม่ใช่หมกนะ ตำบัดนี้ พริกลงไป พวงไข่บักใหญ่นี่ ลงมาไข่ ไข่กบ ลงมาไข่ เนี่ยครับ สามตัว สามตัวโลเลย ตัวน้อยตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วสามตัวโลนะกบอ่ะ เดี๋ยวสิแกงให้เบิ่ง น้ำเดือดแล้วบาดนี้มาพี่น้อง ต้องรอน้ำเดือดเด้อครับเด้อ จั่งเอาลงนะ เนี่ย น้ำเดือดแล้วเอาลงเลย มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เอาพี่น้อง ได้ทีแล้วบาดนี้ อุ้ย น้ำฟดๆ มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ ตามด้วยบวบครับบาดนี้ ทางนี้บวบจะเอาลงนำหลัง เพราะว่าถ้าเอาลงก่อนมันจะเปื่อยไง ถ้าเอาลงแล้วก็จะปิด จะต้มแป๊บนึง เราก็สิเอาปิดเลยนะครับ ปิดอันนี้เลย เอาบวบก่อน ผักขะแยงนำหลัง อุ้ย น้ำมันขนาดเด้อกบนี่นะ มัน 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 มันแตกเยิ้มๆ เลย เอาขางจักหน่อยให้บวบมันสุกเนาะบัดนี้เนาะ ให้ขางจักหน่อยบวบมันสุกก่อน แล้วก็ตามด้วยผักขะแยงแป๊บเดียวจบบัดนี้ ปึ๊บ แป๊บเดียวสุก สุกบวบเอา สุดท้ายนี้ตามด้วยผักขะแยง ผักขะแยงหอมๆ บานเฮานี่ แล้วก็ผักไซจักหน่อย ให้มันติดขมอำลำจักหน่อยนะ เอาลงเลยครับ เนี่ย ผักขะแยงหอม มันก็หอมไปฮอดคนเบิ่งพู้นแหล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย แกงกบใส่ผักขะแยงเนาะ คัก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  หอมขนาดเลย เอา เสร็จที่เรียบร้อยก็ปิดแก๊สง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งมานี่ ขาตุยไปเลยเฮานะ โอ้โห เบิ่งกระดูกบักใหญ่กบปี กบปีกระดูกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนะ พู้นน่ะ เบิ่งกระดูกมัน ขาตุยไปเลย มีดสับจนบิ่นเลยเนาะ โอ้ย ฮ้อน มันนัวขนาดเลย โอ้ย เนื้อแบบแน่นอะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย แกงกบปีกำลังสิได้กินของปีนี้เทื่อแรกเลยนะนี่ กบอันนี้นะครับ โอ้ย คักคักคัก โอ้ย ดวกปานงูสิง